สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวพัดลมแบรนด์ Jlsulife นะครับ พัดลมแบรนด์ Jlsulife มีแบตเตอรี่อยู่ที่ 2,000 แอมป์ครับ และสายชาร์จ Type C ในการชาร์จนะครับ มีโหมดอยู่ 3 โหมดครับ นี่คือโหมดที่ 1 ครับ และนี่คือโหมดที่ 2 ครับ และนี่ก็คือโหมดที่ 3 ครับ เล็กครับเล็กกระทัดรัดครับ สามารถพกพาได้ครับ มีสายใช้สำหรับในการคล้องมือ เพื่อที่ช่วยในการถือสะดวกนะครับ เหมาะสำหรับหน้าร้อนๆนะครับ มีทั้งหมด 3 ระดับ ระดับที่เย็นที่สุดก็คือระดับที่ 3 นะครับ เย็นมากๆเลยครับ ระดับเท่านี้เลยครับ โคตรเย็นครับ ขอบคุณครับ